ผมขึ้นเร็ว เพราะว่ามันมืดหมดต้องเปิดไฟเรือ ย้อนหนาว สวัสดีครับผม Jord Seaman เจอกันอีกแล้วในกลางทะเลเจอฝนนะครับ ฝนมีทั้งคลื่นทั้งลมนะฝนแต่คลื่นไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับประมาณ ไม่เกินครึ่งเมตรอะนะไม่เกินครึ่งเมตรแต่ก็ ไม่แรงเท่าไหร่เราก็ลอยลำอยู่นะครับวันนี้ FC เพื่อนผมสนิทกัน2คนนะครับ นี่ก็ลอยลำสู้คลื่นอยู่นะครับสู้ไปสู้มาเอ๊ะเรือมันหมุนนะเนี่ย โอ้พวงมาลัยอย่างเงี้ยนะเดินหน้าไว้นิดหน่อยมันก็หมุนสิโอ้จอดเอ้ย เดี๋ยวนะครับ จอดเอ้ย ประจำมาเรื่องอย่างเงี้ย บางทีเรื่องเฮยๆเนี่ยนะ ผมครองหมดอะ <laughs> เพื่อนสนิทนี่เคยไปตกปลาถึงพม่าด้วยกันนะครับ เดี๋ยวลองดู สูงสุดสู่สามัญเนี่ยมามือเหม็นกันกลางทะเลเนี่ยฝนตกก็ไม่เลือกไม่เว้น จะมา วินกูรูบอกว่าทะเลเรียบนะครับแล้วก็ ทะเลเรียบแต่มันก็เรียบนะความจริงคลื่นขนาดนี้ผมถือว่าเรียบนะสำหรับเรือ นะถือว่าเรียบแต่ว่าฝนนี่สิมันไม่ได้บอกว่ามีฝน โดนจนได้เปียกนะครับ เอาตามชมกัน มาจอดอย่าโม้เยอะเกี่ยวเหยื่อได้แล้ว พร้อมนะครับวิธีเกี่ยวเหยื่อก็อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปแล้วว่าเกี่ยวจากทางแหลมมาถ้าไม่ใช่แหลมเนี่ยมันจับห่วงสว่านหมุนนะ เช้านี้ ผมใช้3ตัวนะเดี๋ยวถ้าปลากินเยอะๆเหลือตัวเดียวนี่เตรียมคันมาแล้วชุดเดิมเหมือนเดิมอย่าโชว์เพื่อนนี่นะให้เพื่อนโชว์เดี๋ยวรู้กัน <laughs> พร้อมเตรียมพร้อม กระบวยไว้ตักน้ำล้างมือนะครับเห็นย่าง แล้วของพี่ชัดอ่ะ ก็อยู่ข้างหลังเดี๋ยวส่งให้เอาผ้าเช็ดตัวเอ้ยไม่ใช่ผ้าเช็ดมือ <laughs> หลังจากล้างมือแล้วก็เช็ดมือกระบวยนี่ก็ใช้สารพัดนะครับห้ามเอาตักน้ำมากินแล้วกันฉี่ได้โขกหัวเพื่อนได้ถ้าทำปลาหลุด <laughs> กระบวยนี่ประโยชน์เยอะนะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ แต่ว่าไอ้ลมพอรับได้ฝนนี่เปียกครับ ตอนนี้หดมาแล้ว <laughs> หนาว ไม่เหลือแล้วหดแล้ว <laughs> เพื่อนแซวมา โอ้จอดเลย หย่อนนะครับ ลงตรงๆถือกันอ่ะ มัวแต่สั่งคนอื่นจอดแล้วมึงลืมหย่อนแล้วใช่ นี่มา
และอย่าลืมเซ็ตเบรกด้วยนะครับ
จอดมา อย่าลืมเซ็ตเบรกด้วยนะครับ โดนมาเยอะแล้วครับ อ้าวเริ่มต้นก็เอาซะแล้วพันไปไกลจอดได้มึง ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลย อายเพื่อนก็ไหมเนี่ย ตายห่า โอ้พันเละเลยเวรกรรม ไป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 หมุนเนาะ หมุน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 ได้ยัง
ปลาต่อตึกตักเลย
ฮะ
ต่อตึกตักตึกตักเลย
โอ้มันกระชากเลย เอาเลยจอดลงทีหลังเพื่อนจนได้ดูดิ บางทีตัวเล็กๆนะ มันซัดแรงไอ้มันซัดเบาๆแต่สู้แรงนะ อากาศเย็นนิ้วล็อกไว้ผม อาการเดิมอีกแล้วคนแก่ก็อย่างเงี้ยครับ อ้าว ใจเย็นๆลูกพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวมันคว้ามับมับนี่ เขาเรียกว่าเพื่อนก็มี นะ ผมยังไม่ถึงพื้นนะครับ พอถึงพื้นเดี๋ยววัดโชว์เพื่อนซะหน่อย
ติดแล้วหนึ่งตัว
อ้าว
เลี้ยงไว้ก่อนใช่ไหม
ไม่รู้แล้วแต่อันนี้ตัดสินใจเองเพราะว่าการน้ำหนักไม่ถูกไง
ไอ้ที่เบาๆเลี้ยงไว้ก่อนเลยครับ
ฮะ เพราะว่าการน้ำหนักยาก เดี๋ยวรู้เขาติดแล้วหนึ่งตัวก็ถามผมว่าเอาไหมผมว่าเป็นผมผมเอาแล้ว
ไต่ก็สาผูกไปได้ทั้ง3ตัว
สามตัวนะติดห้าตัวโมนะผมไม่ยอม <laughs> ติดห้าตัวนี่โอ้โหแข่งขันเฮ้ยฝั่งโน้นขึ้นแล้วนะเราแข่งกับฝั่งโน้นนะ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวเล็กก็นับเอ้า <laughs> ปลาเหยื่อ ปลาแมวอ่ะพี่ปุ้ยปลาแมวเปล่า นะ หลุดไปแล้วเหรอ
เหมือนกันปล่อยไปแล้ว
ไอ้น้องกระชากแรงหน่อย มาตกแป๊กตกแป๊กทำเป็นแบบอ้อยอิงไม่ได้นะจอดไม่ชอบ แน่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  เชื้อบานเลยนะ หรือว่าต้นอีลงวะ โอ้ย ทางโน้นเยอะแล้ววะฝั่งผมนำแน่อันเนี้ย โอ้ผ่านไปดูหน่อยดิ
โอ้เหยื่อมันน่าจะหมด
ฮะ เหยื่อหมดเหรอ ปลาอะไรปลาอะไร
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้วอะไร
เฮ้ยเฮ้ยสายแดง
สายแดง อ้าวสายแดงแม่ยายปลื้มมาขึ้นมา
เออเออผมว่าปลาแม่ยายชอบ
แม่ยายชอบน้องเมียปลื้ม
น้ำยา
ขนมจีนน้ำยา โอ้สุดยอดเลย แค่ย่างก็อร่อยนะสายแดงอ่ะ โอ้ได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> ได้ยินเสียงไหมครับ มันเตือนมาได้ยินโครมโครมแล้วอ๋อเรามีเพื่อนอ๋อฝนเริ่มซาแล้วนี่มีเพื่อนอยู่ข้างๆ 2-3 ลำนะครับ คลื่นก็เริ่มเบาฝนเริ่มซา สมาชิก FC ผมวันนี้มาเจอทั้งลมทั้งฝนแล้วแดดก็ไม่มีนี่เสื้อยังไม่แห้งนะครับถ้าเสื้อแห้งคงจะอุ่นกว่านี้ตอนนี้หนาวหดหมดแล้ว <laughs> หนาวหดหมดแล้ว เอาละถึงพื้นแล้วไหม โดนแล้วฝั่งโน้นโดนแล้วเดี๋ยววัดหน่อย โอ้โดนแล้วเหมือนกันเว้ยโดนแล้วโดนแล้ว มีเขียงก็มีเขียง นี่ โอ้ยโดนหมดแล้วครับเนี่ย3 คัน โอ้ ปลาอะไรพี่ ฮะ กะลีซีเป็นปลารับแขกก่อนส่วนใหญ่นะเดี๋ยวถ่ายไปทางโน้นหน่อยนะกะลีซีตัวแรกขึ้นแล้วนะฮะของผมไม่รู้อะไรนะมีเสียงเว้ย เอาให้หลุดแล้วชิบหายแล้ว มาแค่ไปจับกล้องนิดเดียวมึงใจส่อขนาดนี้เหรอวะ หลุดเฉยเลย ร้องแวดแวดหลุดแล้วขาดเลยดูดิ โอ้ยจอดเลยมึงหน้าแหกแล้ว โอ้ยตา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 ย
อ้าว
โอ้
มาแล้วกะลีซีครับ
ย กะลีซีเหมือนกัน เอาละครับนี่
นี่
มาแล้ว
มาไซส์สวยไซส์สวย
เอา โอ้ นี่ตัวจานยังเล็กอยู่นะ เดี๋ยวจะเจอพี่จานใหญ่ๆนะ
มีจานใหญ่กว่านี้นะครับ มีจานเปล
โอเค จอดแม่งมืดคนเดียว
อันนี้ลงต่อได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวเรือหลุดหมายแล้ว
ยังใช่ไหมโอเคโอเคครับ
เรือหลุดหมายแล้วครับเอาใหม่นะเดี๋ยวลงใหม่
ได้ครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวเข้าแล้ว ใกล้ๆแล้วนะ เอาลงได้จะพร้อมจอร์ดก็ลงด้วยนะมัวแต่ซ่าเดี๋ยวหลุดอีกเมื่อกี้ไอ้พวกนี้ไอ้พวกหลุดนี่ส่วนใหญ่จะสั้นนะครับ <laughs> สั้นนี่ไอยังหลุดจามไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เอาแล้วเว้ยเดี๋ยวโยกงี้กล้องผมก็สายไปสายมาสนุกเขาละ เอา นิ่งๆหน่อยลูก วันนี้เจอทุกอย่างอะเดี๋ยวมีแดดบ่ายคิดว่าตอนนี้เจอฝนเจอคลื่นไปก่อน ส่งเสียงด้วยนะ มีการทักทายส่งเสียงบ้างนะ ลมกับน้ำไหลสวนกันนะ เป็นน้ำขึ้นน้ำก็ไหลขึ้นเหนือทำนองเดียวกันลมเหนือลมก็เป็นลมลงใต้เพราะฉะนั้นการทิ้งสมอเนี่ยยากมาก โดนแล้วพี่ปุ้ยโอ้โห นี่ อุ้ย อุ้ย จอจะโดนบ้างไหมเนี่ย ผมใจเย็นถ่ายทางโน้นหน่อยสิ โอ้ของพี่ปุ้ยลูกคันแข็งนะฮะ ปลายอ่อนเหรอ อะไรอะ
ปานครับ
โอ้โหไส้สวยนี่พี่ โอ้โห นี่กระพงแดงข้างปานครับ เป็นปลาที่อยู่อันดับต้นๆของปลาจานโดนแล้วเหมือนกันจอดเอาเดี๋ยวโอ้ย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 ปักคันก่อนนะครับจอดโดนโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเถียงนะลูกมาอย่าดื้อขึ้นมาเว้ย จอดโดนกันเว้ย โอ้ยกำลังถ่ายข้างปานข้างโน้นอยู่มาปักคันแทบไม่ทันเลย มาเดี๋ยวตีตั๋ววันเวให้ไปเที่ยวกรุงเทพ อุ้ยมีเสียงนิดหน่อยเว้ย อ๋อ ถ้าไม่กระพงแดงข้างการเอ้ยถ้าไม่ใช่กระพงแดงข้างปานน่ะหน้าม้าแล้วครับ นะ ผมมาเปล่า อะไร
มาแล้วโอ
มาแล้วนี่หน้าม้าจริงด้วยครับ
้ มา
ครับปลาหน้าม้าของผมกะลีซีอะตัวนี้น้องควาย
สวยงาม
อ๋อนี่ครับมาแล้ว <laughs> มา ไปจอดทำงาน ฮาโมฮาโม อ่ะ โอ้โหคนนี้นี่เหมาแต่ข้างปานนะไหนดูถอดเสื้อดูนี่ข้างมีปานเปล่าโอ้โหซ้ายโลนะครับ
เลือกปลาด้วยนะ
ฮะ
เลือกปลาด้วย
มีการเลือกปลาด้วยเนี่ยสวยโชว์หน่อยครับพี่ปุ้ยโชว์ให้พี่อาทิตย์ดูหน่อยว่าอยากมาไหมนี่เจ๊
กำลังทอดเลยครับพี่อาทิตย์
กำลังทอดเลยพี่อาทิตย์ โอ้ยเนี่ยแซวพี่อาทิตย์อยู่สุโขทัยนะ ธรรมดาที่พี่อาทิตย์ต้องมาด้วยพร้อมทีมเลย เอาละครับถึงพื้นเราเหมือนกันจอร์จ จะซ่า เอากินลูกกินกิน ติดแล้วติดแล้วติดแล้วถอยตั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 วมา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  เอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น อย่าดิ้นเดี๋ยวโดนทุบนะมึง มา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  อ้าวหลุดแล้วเว้ยเลยว่าแล้ว ที่กองเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงเรือแกว่งไปแกว่งมาก็อยู่ที่กอง
ถ้าสายใหญ่ไม่ค่อยกิน
สายใหญ่ไม่ค่อยกินนะครับ สายเล็กๆไว้
เดี๋ยวขึ้นสูงก็ไม่กินนะ
นะ ฮะ
เมื่อกี้กินเหยื่อไปสองตัวล่างเหยื่อข้างบนอยู่ไงอยู่อย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่ใช่ มันปล่อยลากดินนิดหน่อย
อยู่ตรงตะกั่วนอนเลยครับสาย
ฮะ
ตะกั่วนอนเลย
หย่อนลงไปใต้ก็ดี
มันจะกินสามตัวตอนตะกั่วนอนเนี่ยแหละพวกนี้มันระแวงนะผมว่ามันเจออวนลากบ่อยไง
เออ
มันสูงกูเสียวอ่ะสูง <laughs> ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหลบภัยไม่ทันอะไรเงี้ยเดี๋ยวบ้านโดนยึด แล้วคนมีบ้านเช่ากันอยู่นะป่านะข้างปานจริงๆเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะครับตัวไม่ใหญ่อย่างนี้ไอ้นี่เขาเรียกไอ้จับนะภาษาคนเรือเรียกไอ้จับแต่ผมไม่ค่อยเรียกเพราะผมมีเพื่อนซีชื่อจับมาลงเรือไปก่อนไม่กล้าเรียกกลัวมันเตะเอา <laughs> นี่เรื่องจริงเพื่อนผมมาลงครั้งโน้นนะ มาทีม4คนชื่อจับ FC เหมือนกันนะครับผมก็ไม่กล้าเรียกว่าไอ้จับไอ้จับแหมแต่นี่ไม่อยู่เรียกดังเลยนี่ของผมหน้าม้าเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับกะรีสี
เหมือนเดิมฝั่งนี้
ฝั่งนี้มาติสี
เป็นฝั่งนั้นตกเลย
นะ ไอ้หัวแดงหางเหลือง นี่วันนี้พี่ปุ้ยดูดิไอ้หัวแดงหางเหลืองเนี่ย
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่พี่ไซส์ใหญ่แล้ว
มึงแลบลิ้นหลอกกูด้วยไอ้เวนหุบปากไป แหมมีการแลบลิ้นด้วยมานี่เลย มาจัดไป
แสดงว่าปลามันก็จากโซนนี้ของมันเอง
ขยับไปฝั่งโน้นนี่โดนปลาอะไรกัดมึง
โดนไอ้สากงาบนะ
เหรอ
แต่ไม่กลับแล้ว
นี่ข้างปลาอีกแล้วครับพี่อาทิตย์ <laughs> โอ้ย
ปลาจานอย่างนี้ต้องพาพี่กุ้งมาด้วยนะครับพี่พีท
โอ้โห เนี่ยสุดยอดเลยพี่กุ้งเพราะเอาทีมเขาทั้งครอบครัวได้เลยเนี่ย นะ มาที่ควนตาแลบลิ้นหลอกมันแลบลิ้นหลอกผมนะครับเดี๋ยวดูลิ้นมัน <laughs> เบอร์จริงๆมันคือกระเพาะนะฮะผมขึ้นเร็ว ปลาที่อยู่ลึกถ้าขึ้นเร็วนะกระเพาะมันจะออกปากนะถ้าไม่มีกระเพาะเล็กมันก็ออกตูดเลยนะครับนี่เรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าขึ้นเร็วมันจะได้อย่างเงี้ยเราทำเวลาครับปลาจานกินเป็นเวลาว่าเพราะเราก็ต้องรีบเอาขึ้นนะสังเกตว่าไม่ใช่ลิ้นนะครับมันเป็นกระเพาะมันอัน้นี้กินได้
โอ ยจริงด้วยจริง
นี่หน่อยอ้อมตรงนี้หน่อยอ้อมตรงนี้หน่อยโอ้ยไอ้กะของมันเยอะนี่มาดูหน่อยมาดู acting หน่อย นี่ ดูเลยถ้าเป็นข้าวปลาดีก็ผมขอเซ้งนะฝั่งเนี้ย
นี
โอ้ย่มาอีกแล้วอะไรเนี่ย กระพงแดงข้างปลาไอ้จับไอ้จับ
ฝั่งแดง
โอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวนะคนเดียวจะเต็มถังแล้วดูดิโอ้ยอะไรกันเนี่ยสารันยู
เนี่ย
สารันยูเพื่อนผมนี่ดูเชื้อปลาจานด้วยครับ <laughs> เซ้งเลย
ถึงไหนครับ
โอ้ย มาต่อเลย
อะไร
ไอ้จอดเปลี่ยนเหยื่อหน่อย โอ้
จอดหมุนเรือหน่อยดิ
มัน เดี๋ยวหมุนเรือเดี๋ยวหมุนเรือ เดี๋ยวหมุนให้เดี๋ยวหมุนให้ เอาลงไปลูกไป
อะไรนะเดี๋ยวหมายหน้าสลับฝั่ง
เรือตามเรือหน้า
ว่าพอถึงเวลาชั่วโมงนึงกับต้องแม่หมุนแม่หมุนอะไรเงี้ย
อะไรกัน แก เล่นแต่สีแดงอะสีแดงจุดเฉยเลยพี่ปุ้ยยอดจริง
มันเป็นเหลี่ยมของมันเลยนั่นน่ะ
นะ
มันเป็นเหลี่ยมเป็นหลุมของมันเลย แดง
แค่ขยับนิดเดียวหกช่วยเปลี่ยนเชื่อยัง
เดินไปแค่ศอกเดียวเอง
<laughs> เห็นยังเห็นยัง เดี๋ยวผมขยับตามผมก็โดนมั่งอ่ะ ปลาอะไรมาดูดิหน้าม้าเปล่า
ตามาแล้วอ่ะ
<laughs> อะ เอาหน้าต้องมีสักอย่างอ่ะไม่หน้าม้าก็ <laughs> หน้าวัวก็ยังดีวะ ขยับนิดเดียวมันซัดเลยฮะ
เฮ้ยทางปลา
ฮะ
ทางปลาลูกพี่
เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยกะลีซี
เฮ้ยใช่เว้ยหน้ามา
ลีซีหน้ามาหน้ามาโอ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้ตัวนี้ก็จานนะจานเต็มๆเลยนะครับอ่ะนี่
นี่
เห็นยังครับเห็นยังโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดรอเลย
สวยงาม <laughs> จานใหญ่จานใหญ่
เนี่ยตรงนี้คนเดียวเนี่ย3 ตัวแล้วแป๊บเดียว โอ้ เอาเลยครับ โดนทางนู้นเยอะอีกแล้วเราพี่ปุ้ย ไม่อยู่อ่ะมันไม่อยู่แล้วเราจับให้มันอยู่ บอกแล้วขยับนิดเดียวมันซัดเลย หมาอยู่หัวเรือจริง อ่ะนี่ดูนะครับ สมาชิก FC มีทั้งคลื่นทั้งฝนนะนี่เปียกจนเสื้อแห้งแล้วนะครับ โดนแล้ว พี่ปุ้ยโดนแล้วทางโน้นโดนแล้วนะครับ ผมจะถ่ายทั้งถือกล้องทั้งถือคันเนี่ยดูเลย <laughs> จอร์จอาชีพใหม่ฮะรับจ้างแบบอย่างนี้นะครับสนุกดีรับจ้างถือคันแล้วก็รับจ้างถ่ายด้วยแล้วรับจ้างถือกล้องด้วยโอ้โหแต่บริการ FC นะครับ
หมายนี้เขาเป็นหลุม
อะไรเนี่ยจั่วแต่ข้างปลาเนี่ยอะไรเนี่ยผมแดงข้างปลาเลยครับตัวไซส์จานพอดีเลยนะครับตัวไซส์จานเฮ้ยจาน
มัน หมดเลยแหละ
กดอีกจานได้เอาเฮ้ยหลุดเปล่าวะ
<laughs>
ไอหอคอย
แล้วว่าอย่าไออย่าไอ
ไอหอคอยหลุดไปดูทางโน้นหน่อยดิเป็นไง มันกดเราไปกดกล้องมันก็เลยปล่อยเลยเดียวครับหมายเดียว ดูนะครับไซส์แบบโอ้โห ผมต้องจับให้ดูนะครับเนี่ย เห็นไหมฝีมือ เพื่อนผม FC ไม่ธรรมดานะครับแต่ละตัวดูเบิ่มๆทั้งนั้นโหตัวนี้โดนกัดมาดูครับเนี่ยเอาต้องเยอะๆมากัดดีไม่ขาดครึ่ง ผมว่าน่าจะเป็นสากนะครับ สากรอดเลยปึ๊บปึ๊บ นี่หมายเบื้องต้นนะ หมายเบื้องต้นอ้าว แดดจัดนะครับใส่แว่นแล้วโอ้โห นี่ เรือไหลปีด ครับดูนะครับ คลื่นลมวันนี้ดูนะครับ โอ้ยวินหลอกกู อยู่กรุงเทพดู วินดี้มันบอกเรียบเรียบดูเลย2 เมตร โอ้ย เรือจอดเป็นกะลาลอยน้ำเลยเนี่ยกะลามะพร้าวอ่ะ ตุ๊บปองตุ๊บปองไม่ถึงพื้นอะไรตะกั่วมันเล็กลงเฮ้ยแม่งเล่นแล้ว ลงทันเล่นทันทีเลย อยู่แล้วแม่งไม่อยู่เว้ย เอาวะเอาวะ มาอะไรวะเนี่ย โอ้อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับโอ้ยจอดแม่งไม่ธรรมดาเว้ยโอ้ยโอ้ยมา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  เดี๋ยวพี่ชัดจะพาไปเที่ยวมามาลูกมา ลงปั๊บมันก็กินน่ะ นี่ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึงพื้นเหรอ
ถึง
เอาแล้ว นี่มีเถียงนิดหน่อยครับ อย่าหลุดนะมึงชอบหลุดตอนใกล้ๆเรือเนี่ย มาดูหน้าหน่อยสิปลาอะไร ปลาหน้าไม้อีกเหมือนเดิมแน่เลย คลื่นใหญ่นะครับคลื่นใหญ่ แต่ไม่รู้ปลาอะไรกินผมละ อ๋อ ไม่ใช่บลูฟินทูน่านะ
ลองเทลลองเทล
<laughs>
มาแล้วไอ้โซ่เขาเขา
มาแล้วครับเก๋าครับเย้ <laughs> ฮ่าเด็กครับ เก๋ากินครับ ดูดิหน้าเก๋าเป็นไง เก๋าพอๆคนตกว่าไงเนาะ เอ้ยตัวมันสวยเว้ยพอดีจานเว้ยโอ้เกินจานนิดหน่อยครับ นี่ หล่อไหมเอาเรียกเก๋าพริกไทยตอนนี้พริกไทยอ่อนนะ <laughs> พริกไทยอย่างนี้น่าจะเอาไป้
โอ ปลาแม่ยายมาอีกแล้ว
ไม่ใหญ่เพิ่มโอเค โอ้ยวันนี้ขึ้น1 ถึง 2 เมตรครับ นี่หัวขาวมาด้วยนะครับ เขาเรียกขึ้นหัวงอก อยู่ไหม อยู่นะ เดี๋ยวดูของจอร์ดหน่อยของจอร์ดเพิ่งถึง
ไปไม่ได้แล้ว
เอาเหมือนกัน
โอ้โห
ลูกลิง <laughs>
พี่ก็พาแม่มาเลยลูกก็เลยตามมา
โอ้ยท้องมาซัดดูดิ
อะไร
อ่ะปล่อยหรือจะเอาไว้
ปล่อย
ปล่อยนะตัวนี้เล็กเกินไปปล่อยให้ไปโตนะครับ โอเค เฮ้ย จะลงมั้ยเนี่ยลงเลยลง เอาเลยกับลีซีเว้ย
โอ้ ปลารับแขก
ลีซีครับ ตัวนี้เอาจานเล็กก็เอา ปล่อยไปไม่รอดละ
รอดครับดินจุกปาก
นั่ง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  นั่ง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  ที่ผมปล่อยเขาเรียกปลาสวยงาม ปล่อย ปล่อยนะ นี่นะ ไปแล้วลงไปแล้วครับ ปลาสวยงามอย่างนี้ก็เรียกปลาแตงกวาเนี่ย FC เล่นเงียบๆนะครับเป็นบ้าหรือเปล่า FC คนเนี้ย <laughs> เอ้ยขาหน่อยโอ้ยไม่ธรรมดาสายแดงครับไม่ยายปลื้มน้องเมียไม่บ่นนะปลาเงี้ยจะบอกให้ดูครับดูอุ้ยซ้ายสบายเนี่ย ดูคลื่นนะครับดูคลื่นนะครับ เรือกระโดดไปกระโดดมา โอ้ วันนี้เจอคลื่นนะครับ คลื่นใหญ่มากนะครับวันนี้1 ถึง 2 เมตรนะครับ ยุฝนด้วยลมด้วยนะเป็นลมตะโก้ ฝนรอบตัว ทำให้มีความรู้สึกว่า เราไม่น่าจะเสี่ยงเพราะเรือเราเล็กเราจะวิ่งเข้าเกาะครามก่อนนะครับ นะครับ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงโอเค มาฝนตกหนักเลยกลางทะเลนะครับเราก็ต้องขับเรือหนีพายุฝนเพราะคลื่นลมแรงนะครับเราอาจจะต้องรีบเข้าไปแอบหลังเกาะครามด่วนที่สุดจากตรงนี้ไปก็ประมาณ20 โลนะครับ เราวิ่งอยู่ประมาณ 4,000 รอบ ทุกคนก็เปียกกันหมดแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่แบบพยากรณ์ผิดอีกแล้ว วินหลอกกูวินหลอกกูระวังกูจะหลอกวิน <laughs> โอเคไม่เป็นไรเรือผมก็พอรับได้ ตอนนี้นะครับถึงจะเล็กแต่ก็เหมือนกะลาลอยน้ำนะครับไปเรื่อยๆตอนนี้วิ่งอยู่ 4,000 รอบนะนะครับ น้ำรอบตัวเลยตอนนี้เขาเปียกหมดแล้ว โอเครายงานแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปลง ไป ตอนนี้ก็ต้องระวังขยะด้วยคลื่นลมด้วยฝนด้วย โอเคเดี๋ยวรายการต่อ FC ผมก็เปียกกันทุกคนนะครับ <laughs> ดู แต่มีน้ำจืดได้อาบนะครับ <laughs> ดูข้างหน้านะครับ ทางข้างบนนั่นคือพายุฝนหน้าลูกเบลอเลยนะครับไอ้ด้านโน้นก็ลูกใหญ่นะครับนะ ด้านโน้นอ่ะนะดูน้ำเข้าเรืออะไรก็มีตลอดนะครับเราก็มีปั๊มดูดออกนะครับ ก็มีความปูดพองแต่ว่านั่นแหละเรือเล็กเนี่ยถ้าเราเห็นอย่างนี้เราหาที่หลบดีกว่านะครับ แต่ว่าผมเคยผจญมาหนักกว่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็อยู่ใกล้เกาะนะเรือทุกลำวิ่งเข้าฝั่งหมดเลยตอนเนี้ย มันเป็นลมตะโก้ลมเหนือนะครับลมหนาวตะวันออกเฉียงเหนือนิดๆอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้เข้าฝั่งพายุมันมีทั้งฝนทั้งลมมันทำให้ มารวมตัวกันแล้วเราจะอยู่ตรงกลางอันตรายมากคลื่นมาทุกทิศทุกทางนะครับตอนนี้เราว่าใกล้ฝั่งแล้วใกล้เกาะละ น่าเห็นเกาะกลางอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เห็นเกาะกลาง ไปดูบรรยากาศ เดี๋ยวหาว่าผม นี่ต้องยอมรับนะครับ <laughs> โม้เพลินไม่ได้นะตกปลาล่ะต้องดูรอบๆตัวด้วยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรเรือมันพอรับได้อยู่นะคลื่นตอนนี้ก็ประมาณ 2-3 เมตรนะครับดำมืดไปหมดเลยนะครับ ในเรือผมให้ดูนะครับ ดูบรรยากาศ เรือ ต้องใช้กระจกบังนะครับกระจกบังลมถ้าอยู่ในเก๋งเนี่ยไม่เปียกโผล่หน้ามาโผล่หน้ามาก็เปียกแต่ว่า ได้ดูอะไรอ่ะเพราะ ไอ้กระจกบังเนี่ยเจอฝนละอองมองไม่เห็นอะอะไรที่ลอยน้ำมองไม่เห็นต้องโผล่หน้าออกมาข้างนอกเนี่ยครับโผล่หน้ามาดูว่าเราจะชนอะไรที่ลอยน้ำมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องระวังอีกส่วนหนึ่งไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวใบจักรโดนหักหมดหรือไม่ก็เกียร์แตกเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะเราต้องเอาตัวรอด นะไปให้ถึงกลับให้ได้นะชีวิต Jord Seaman ซีแมนก็เท่าทะเลอ่ะ <laughs> โอ้โหแต่ข้างหน้ามืดจริงๆครับ มืดโตแสงอยู่รูเดียวนะครับนอกนั้นมืดรอบตัวเลย หนาวตึ๊บฝนหนาวตึ๊บ สัมภาษณ์หน่อยครับพี่โซรันยูวันเปียกแล้วดิหนาวหนาวคน <laughs> FC ผมน่ารักทุกคนนะครับแต่ตอนนี้ถึงน่ารักยังไงก็อากาศเย็นด้วยนะครับลมหนาวเอาปิดกล้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเอากันใหม่รอเปียกหมดแล้ว ครับ ทั้งลมทั้งฝนนะตอนนี้นะครับทั้งลมทั้งฝนเนี่ย เปียกไปหมดเลยทุกคนเปียกแต่ว่าเมื่อกี้เราเปียกด้วยน้ำทะเลคือน้ำจืดเฮ้ยเมื่อกี้เราเปียกด้วยน้ำเค็มคือน้ำทะเลตอนนี้เราเปียกด้วยน้ำจืดนะครับเราวิ่งอยู่กลางพายุฝนแล้วตอนนี้วิ่งเรือไม่ได้ต้องวิ่งช้าๆแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมืดหมดต้องเปิดไฟเรือนะครับตอนนี้ นะครับ เอ๊ะ ได้ยินเสียงนะครับ เนี่ยหนักครับพายุฝนกลางทะเลเนี่ยนะครับ เราต้องวิ่งช้าๆแล้วคลื่นก็ใหญ่ฝนก็แรงพายุหนักครับ โอ้ จอดหนาว หนาวมากเลยพอล้วงกระเป๋ายิ่งหนาวใหญ่เลยหนาวเงินหมดนะครับหนาวใหญ่เลย โอ้ยตอนนี้เข้าไปอยู่ใน ซอกหลืบ โอ้ขอก่อนนะครับหนึ่งรอบหรือว่าโกโปรผมมันสามารถลุยฝนขนาดนี้ได้นะครับแต่ก็มันก็ได้ระดับหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ฝนหยุดแล้วกันนะครับ อ๋อ ดู มาพักริมเกาะ นะเปลี่ยนเสื้อผ้าเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้เปียกหมดเลยตอนนี้ก็เตรียมตัวเอาเรือขึ้นแล้วครับได้ปลามานิดหน่อยเดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ถ้าอาการดีขึ้นเราก็ออกถ้าไม่ดี เลื่อนไปก่อนนะสำหรับ FC ชุดต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมสวัสดีครับ